ครับมาต่อเรื่องของการดูแลเส้นเอ็นอักเสบตอนที่สองนะครับอ่า ตอนที่สองเนี่ยหัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือว่า immobilization ก็คือหลังจากที่มีการบาดเจ็บนะครับทำให้ข้อ เส้นเอ็นเนี่ยมันเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ เส้นเอ็นเส้นว่าข้อนิ้วมือหรือว่าไอ้ตัวบริเวณเส้นเอ็นเข่าเส้นเอ็นร้อยหวาย นะเส้นเอ็นข้อศอกพอมันหยับบาดเจ็บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าลดการเคลื่อนไหวนะครับลดการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับโดยวิธีการใส่เฝือกก็ได้นะครับหรือว่า ใส่เฝือกหรือก็พันผ้าเทปหรือมีอุปกรณ์อะไรที่มาสวมมาสวมเป็นปลอกหุ้มนะสวมดามอันนี้ก็คือเพื่อให้มันไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองแต่ว่าเราใส่เนี่ยเฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้นในช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับอ่าอย่างสมมุติว่าเราเดินข้อเท้าพลิกขึ้นมาเนี่ยพอไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็อาจจะใส่เฝือกอ่อนให้เรานะครับที่สุดแล้วก็คือให้ใส่ในช่วงสั้นๆนั่นเองเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไปนานๆปุ๊บเนี่ยนะครับทำให้ไอ้เจ้าเส้นเอ็นเหล่านั้นนะครับมันหดตัวนะมันหดตัวค้าง อ่ะอย่าสมมุติว่าสมมุติว่าเราเอ่อมีการบาดเจ็บที่บริเวณเอ่อหลังหลังหลังข้อเท้าตรงนี้เอ็นร้อยหวายหรือว่าข้อเท้าแพลงเนี่ยหมอบางท่านก็อาจจะใส่เฝือกนะครับใส่เฝือกดามไว้ตรงนี้พอเราใส่เฝือกไปนานๆปุ๊บเนี่ยนะครับผลที่เกิดตามมานะครับมันก็จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเพราะว่ามันทำให้จำกัดการเคลื่อนไหวถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดการบาดเจ็บแล้วเรายังไปวิ่งไปเล่นอะไรอยู่มากๆอยู่เนี่ยมันก็จะบาดเจ็บเพิ่มเขาก็เลยใส่ไว้ให้แค่ชั่วคราวแค่นั้นเองเฝือกอ่อนนะครับแต่ถ้าเราใส่ไปนานนะครับใส่ไปนานๆปรากฏว่า กลายเป็นว่ามันเกิดการหดตัวแล้วนะหดตัวของไอ้เจ้าตัวเส้นเอ็นเหล่านั้นนะครับแทนที่มันจะยืดหยุ่นได้เนี่ยมันเกิดการหดตัวนะครับหรือบางครั้งนะครับก็อาจจะทำให้ นะเราใส่ไปนานๆเนี่ยนะครับใส่เฝือกนานๆเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อที่ โดนควบคุมอันนั้นเนี่ยมันเกิดการไม่ได้ใช้งานพอไม่ได้ใช้งานมันก็จะลีบนั่นเองนะครับอย่างสมมุติเช่นว่าหมอปวดเข่าอ่าหมอปวดเข่าปุ๊บเราก็ใส่ไอ้ที่สวมเข่าพอสวมไปนานๆปุ๊บกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเข่าเนี่ยมันลีบนะมันลีบเพราะมันไม่ได้ใช้งานเองครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราหลังจากนั้นเราก็ถอดออกพอถอดไอ้ที่สวมออกปุ๊บ มันก็จะกลายมาเป็นกล้ามเนื้อพอมันลีบแล้วจะอ่อนแรงอันนี้ก็เดินก็จะเข่าทรุดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่อุปกรณ์ที่มาดามเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้มันมีการจำกัดการเคลื่อนไหวมากๆเนี่ยมันก็เป็นผลเสียเหมือนกันก็ให้ใส่ช่วงระยะสั้นๆนะครับผลที่เกิดตามมาอีกอันหนึ่งคือข้อติดนะข้อติดอย่างเช่นสมมติว่า กระดูกของต้นแขนเราเนี่ยเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับอ่าเรามาดูภาพนี้ก็ได้ นะอ่าสมมติว่าเราล้มไปแล้วเนี่ยมีกระดูกตรงนี้มันเกิดการหักขึ้นมานะครับหมอเขาก็ใส่เฝือกไว้อ่าใส่เฝือกยาวๆไว้ ใส่เฝือกสักสองเดือนพอใส่ไปใส่มาปุ๊บในท่าในท่าคล้ายๆกับว่าท่างองอศอกอย่างนี้แล้วก็อาจจะแขวน ด้วยสลิงก็คือแขวนเอ่อ อันเนี้ยนะที่เป็นอุปกรณ์ที่ที่คล้องคอเนี่ยนะครับพอแขวนไปนานๆปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าพอเราถอดไอ้เจ้าเฝือกออกมาเนี่ยข้อก็คือจะติดก็คือกลายเป็นว่าข้อศอกเราเนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะของงออันนี้นั่นเองอันนี้คือผลที่เกิดจาก การที่เราใส่ อุปกรณ์ดามนานๆหรือใส่เฝือกนานๆเนี่ยนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือทำให้กระดูกติดนั่นแหละแต่ข้อเสียของมันก็คือทำให้ข้อติดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกที่จะ พันหรือใช้อุปกรณ์ดามก็ต้องนึกถึงผลเสียที่จะเกิดตามมาด้วยเช่นกันนะครับทีนี้คำถามที่เจอบ่อยๆอีกอันหนึ่งก็คือว่าหมอครับเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วนะเราเจ็บข้อตรงนั้นตรงนี้ทำให้เส้นเอ็นตรงนั้นตรงนี้อักเสบขึ้นเนี่ยเราจะประคบเย็นหรือประคบอุ่นดีนะครับเขาแนะนำอย่างนี้นะครับในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกหลังจากที่มีการบาดเจ็บเนี่ยนะครับให้ประคบด้วยความเย็นหรือน้ำแข็งนั่นเองนะครับเพื่อต้านการอักเสบนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะไม่บวมนะครับเพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณที่มันบาดเจ็บเนี่ยมันหดตัวนะครับลดอาการปวดได้นะครับแต่หลังจากที่เจ็ดสิบสองชั่วโมงไปแล้วนะครับให้ใช้ประคบด้วย ความอุ่นนะครับน้ำอุ่นก็คือเป็น moist heat ก็คือ เขาพบว่าไอ้น้ำร้อนหรือคือคือความร้อนที่ชื้นนะความร้อนที่ชื้นก็คือแช่น้ำอุ่นกับไอ้กระเป๋าเอ่ออุ่นกระเป๋าร้อนเนี่ยนะครับมันต่างกันตรงที่ถ้าเราแช่น้ำอุ่นเนี่ยมันมีความร้อนแล้วก็มีความชื้นอันนี้จะได้ผลที่ดีกว่านั่นเองนะครับก็ลดอาการปวดและลดอาการเกร็งด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าหลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ในระยะเรื้อรังอาจจะเป็นเดือนเป็นหลายๆสัปดาห์เนี่ยเอ๊ะเราจะใช้อุ่นใช้เย็นดีบาง บาง หมอบางท่านก็บอกเย็นบางท่านก็บอกว่าให้ประคบอุ่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้อุ่นหรือเย็นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับความชอบของผู้ป่วยท่านนั้นเลยว่าถ้าแช่หรือประคบเย็นหรืออุ่นตัวไหนเนี่ยดีแล้วเรารู้สึกว่าเราทนได้เราชอบเนี่ยก็ให้เลือกอันนั้นไปนะครับสรุปหัวข้อเรื่องของเย็นหรืออุ่นประคบดีเนี่ยนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกให้เย็นนะครับหลังจากเจ็ดสิบสองชั่วโมงไปแล้วให้เป็นเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับที่มีความชื้นนั่นเองนะครับพอหลายๆวันหลายๆสัปดาห์ไปแล้วเอ๊ะอุ่นหรือเย็นดีก็ขึ้นอยู่กับคนไข้เลยครับว่าเราชอบที่จะ แบบไหนนั่นเองขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนั่นเองนะครับ ก็ติดตามต่อนะครับสำหรับเรื่องของเอ่อการนวดนะครับการยืดกล้ามเนื้อและใช้อุปกรณ์อื่นในการบาดเจ็บของเส้นเอ็นใน เอ่อ Episode ที่ สาม ต่อนะครับ